สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมเกมการศึกษานะคะมาให้ลูกๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้นะคะของเราก็คือ เกมจับคู่ภาพเหมือนภาพดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะคะภาษาอังกฤษ flower flower แปลว่าดอกไม้นะคะ เรามาดูขั้นตอนในการทำกันนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณครูจะให้ลูกๆสังเกตภาพดอกไม้ก่อนนะคะ ภาพดอกไม้ แต่ละภาพนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ลูกๆสังเกตภาพแรกนะคะ ดอกไม้ภาพดอกไม้ภาพแรกนะคะว่าเหมือนกับดอกไม้ ดอกภาพใดนะคะใน แถวนี้นะคะในทางฝั่งนี้นะคะลูกๆจะสังเกตว่า ดอกนี้นะคะเหมือนกับดอกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น คุณครูก็จะทำจุดสีดำนะคะไว้ให้ลูกลากเส้นจับคู่หากันนะคะลูกก็ใช้ดินสอค่ะจับแบบจิ๊บจิ๊บค่ะลากเส้นดอกไม้ภาพดอกไม้ภาพนี้นะคะมาหาภาพนี้เลยค่ะ ลากโดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเพียงแค่ใช้มือจับดินสอแค่นั้นเองนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพนี้ใช่ไหมคะ ลูกๆก็มาสังเกตภาพดอกไม้ทางนี้นะคะเหมือนกันภาพไหนคะเหมือนกันภาพนี้ค่ะ เราก็ลากเส้นจับคู่ภาพไปหาภาพเลยค่ะ สุดท้ายค่ะภาพที่เหลืออยู่นะคะเป็นภาพดอกไม้ภาพนี้ใช่ไหมคะก็จะเหมือนกับภาพดอกไม้ทางฝั่งนี้ ลากเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเกมจับคู่ภาพเหมือนภาพดอกไม้ของคุณครูนะคะลูกๆทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย